กุนซือปีศาจแดงแจ้งสาเหตุที่ปรับให้กัปตันจอมแกร่งมายืนเซ็นเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวา เอริก เทน ฮาก เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เผยสาเหตุที่ปรับให้แฮร์รี่ แม็คไกวร์ ปราการหลังกัปตันทีมมายืนเซ็นเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวา เดิมทีแนวรับทีมชาติอังกฤษจะยืนเป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้าย หากจับคู่กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟ เหมือนที่แฟนบอลเห็นกันชินตาสมัยที่โอเล่ กุนนาร์ โซลชาคุมทีม แต่กับในเกมกับนอตติงแฮม ฟอเรสต์ เทน ฮากปรับให้เขามายืนฝั่งขวา ซึ่งกุนซือชาวดัตช์มองว่าดีกับนักเตะมากกว่า ไม่ใช่กับผม แม็คไกวร์เล่นฝั่งซ้าย ไม่ใช่ฤดูกาลนี้ เพราะเหลี่ยมมันไม่ดี ถ้าแฮร์รี่เล่นฝั่งซ้าย มันยากสำหรับเขา เทน ฮากกล่าว เขาถนัดฝั่งขวามากกว่า และวิกตอร์ ลินเดเลิฟ ก็เล่นได้ทั้งสองเท้า เขายอดเยี่ยมในการป้องกันเช่นกัน นั่นเป็นสาเหตุที่เราใช้พวกเขาแบบนี้ เซ็นเตอร์ฮาล์ฟของเราร่วมมือกันดี ฟูลแบ็กก็ยอดเยี่ยม ทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอล แฮร์รี่และวิกตอร์เหนือกว่าคู่ต่อสู้ในเกมนี้ เช่นเคยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ